I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game Last Day on Earth Survival นะครับผม ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปปล้นบ้านกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้บ้านแบบไหนนะ แต่อุปกรณ์ในการที่เราจะไปปล้นต้องพร้อมนะครับ อุปกรณ์นั้นก็คือต้องมีระเบิด ซี โฟร์ อย่างต่ำสองลูกนะ ซึ่งผมก็พกไว้สองลูกตลอดนะครับ แล้วก็ต้องพกขวานไปด้วยนะ ขวานนี่ก็เอาไปสัก ห้าถึงเจ็ด อันนะถ้าไม่พอค่อยเอาในตู้เซฟเอาก็ได้นะครับ แล้วก็อาวุธระยะใกล้นะ ไม่แนะนำให้ใช้ปืนนะครับ ถ้าจะใช้ปืนต้องใช้ปืนที่เก็บเสียงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวระดับเลเวลนะครับของการใช้เสียงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย จนเราไม่สามารถไปปล้นบ้านได้นะ แล้วก็ของฮิวเลือดต่างๆ อาหารหยูกยานะครับ ก็ติดไปด้วยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมขอดูหน่อยไม่มีขวานเลยเหรอ อ๋อ นี่มีสองอัน พอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอเดี๋ยวต้องคราฟครับ ไม่มีเลยเหรอ อ๋อ ลืมไปว่าที่ผมเก็บไว้ผมเอาไปลุยไอ้นี่ไง ป่าหนองน้ำอ่ะ ตัดไม้แอด เกือบหมดแล้วนี่ว่า อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคราฟได้ครับ เดี๋ยวผมขอย้ายของแป๊บหนึ่งนะ อืม เสียงรถ เสียงรถวิ่งผ่านขณะทำคลิปนะครับ อนาคตน่าจะต้องทำห้องเก็บเสียงสักหน่อย ขอย้ายของแป๊บนะ โอเค จะได้มีพื้นที่ในการเก็บของที่เอาเอาไว้ใช้ในการซ้อนๆกันได้นะครับ ขวาน แนะนำไม่ใช้ขวานนี้นะ ขวานเหล็กนะครับ ของก็เริ่มร่อยหรอแล้วเนี่ย เออ เอานั่นมาทำตะปูดีกว่านะ แผ่นเหล็ก เหลืออาหารครับ ของรกบ้าง <laughs> ของที่บ้านรกมาก ได้ของมาเพลียบนะครับ ไป มา กดสรุปเลย โอเค ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะว่า ก่อนที่เราจะไปปล้นบ้านเราต้องคำนึงก่อนนะครับ ว่าบ้านเรานี่พร้อมจะการพร้อมจะไปปล้นหรือยัง เพราะว่าเรามีโอกาสโดนปล้นเสมอนะครับ แต่ว่าการที่เราจะโดนปล้นนั้น เราต้องไปปล้นบ้านเขาก่อนนะ เขาถึงจะมาปล้นบ้านเราได้นะครับ โอกาสโดนปล้นก็อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ระดับกะโหลกอะถ้าเรามีการปล้นระดับกะโหลกเดียวก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมก็โดนปล้นบ่อยเหมือนกันนะ แต่ โชคดีว่ามันไม่ได้เข้ามาปล้นในบ้านนะ ปล้นอยู่แค่ขอบๆก็ได้ของไม่ค่อยดีไปเท่าไหร่ นะครับไปลุย บ้านที่เราจะไปปล้นวันนี้ชื่อบ้านว่า แต่เริ่มเจ เฮ้ยเจอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเหมือน เหมือนเพิ่งปล้นไปครั้งสองครั้งเองมั้งใช่ไหม ครั้งล่าสุดนี่ปล้นบ้านนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทุกคนบ้านซ้ำครับ โถ เนี่ยจริงด้วยครับบ้านคุ้นๆระเบิดซีโฟเก็บไปเลยเดี๋ยวเผลอใช้อีก <laughs> ปล้นบ้านซ้ำเฉยเลยอะทุบแถวๆนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกล่องอยู่ตรงด้านซ้ายมือ กล่องใหญ่ๆตรงนี้ก็จะมีสองกล่องมีรถ เอ ที วี ตรงเนี้ยนั่นจริงด้วยเป๊ะ เฮ้ย อ่ะทุกคนมาวนลูปซ้ำแล้วกันนะครับแต่ถึงจะจำได้ก็จริงแต่จำไม่ได้หรอกว่าข้างในกล่องมันมีอะไรไง อ่าเฮ้ยเดี๋ยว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  น้ำมันเมื่อกี้น้ำมันห้าแกลลอนเลยนะ เอาไว้แบ่งใช้ในการปั่น เครื่องไฟได้ตั้งหลายอัน เนี่ยขอจัดการ zombie ก่อนครับ เออสำหรับใครที่เป็นเป็นอ่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ การปล้นบ้านแบบนี้ต้องระวังเรื่องเสียงดังนะ เสียงดังเสียงดังนั้นจะเกิดจากหนึ่ง เราใช้ขวานในการ ทุบกำแพงนะครับ หรือใช้ระเบิด ซี โฟ ในการทำลายกำแพง สอง การเอาขวานจามลงไปที่กล่องแบบนี้ ก็จะเกิดเสียงเห็นไหมมันจะมีสเกลเสียงดังเกิดขึ้นข้างๆครับ สามก็คือการคราฟของในนี้ไม่ว่าจะคราฟอะไรอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะเกิดเสียงดังแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ สี่ การใช้ปืน แต่ละนัดที่ยิงถ้าไม่ใช่ปืนเก็บเสียง ก็จะเกิดเสียงดังและห้าการค้น การค้นของที่หลังกระบะรถยนต์ทางด้านหน้านะ ก็จะเกิดเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ระวังกันไว้ด้วย <laughs> สำหรับใครที่แบบเพิ่งออกปล้นครั้งแรกนะ จะเก็บของแป๊บโอเค เอ๊ะบ้านหลังนี้มีปืนไหม จำไม่ได้ แต่เอาแกลลอนน้ำมันก่อนครับน้ำมันจำเป็นมาก เหล็ก เอาไปก่อนแล้วกัน จะว่าไปไอ้ แร่เนี่ย แร่ผมไม่ได้เก็บมาเลย <laughs> ไม่ได้ไปขุดนานแล้วอะ จนตอนนี้ไม่รู้จะเผาอะไรแล้วแต่ว่าของที่บ้านก็เยอะนะ หยุดเผาบ้างก็ได้มั้งจะได้ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม เนาะ รักโลก รักโลกขึ้นมาทันทีไอ้บ้านี่ในเกมไม่ใช่ <laughs> ในเกมก็เผาได้ แต่นอกเกมก็อย่าเผาเลย ถือว่าช่วยกันนะ เพราะว่าคนที่โดนผลกระทบก็คนด้วยกันนี่แหละ ผมนี่โดนไปเต็มๆครับ ภูมิแพ้ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องเอา โอ้ย ตัวนี้อาหารเพียบ โอเค มีเสบียงแล้ว ยังไง ลืมบอกไปนะ วันนี้ผมเปลี่ยนเป็นชุดกระต่ายสีเขียวนะครับ ได้มาจากอีเวนต์ครั้งที่แล้วที่เราเติมเงินนั่นเองนะ แต่ตอนท้ายคลิปเราก็จะไปปั๊มน้ำมันไปหมุนวงล้อกันนะครับ เลขที่ออกคือ แต่แไม่ใช่ ดูซิว่าจะได้รางวัลอะไรนะ แต่ผมเสียดายมากเลยอะคลิปที่แล้วก็คือเราเอาปืนไฟไปซ่อม มันใช้ระยะเวลาในการซ่อม สี่ วัน ถ้ากับผมเสียโอกาสในการซ่อมไปเลย สี่ วันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะไม่เอาปืนไฟไปซ่อมแล้วพังแล้วพังเลยนะ เราเอาปืนเจาะเกราะไปซ่อมดีกว่า เพราะว่าปืนเจาะเกราะใช้เยอะมากๆในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ขนส่งก็ตามนะ หรือจะเป็นห้องทดลองที่ท่าเรือก็ตามนะครับ สปริงเอาไว้ซ่อม เอาไว้คราฟปืนด้วย ดินปืนด้วยนะ ให้ดินปืนเรา เอาคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งถามผมว่าไอใบเลื่อยนี่ <laughs> พูดถึงใบเลื่อยใบเลื่อยมาเลย ใบเลื่อยหาจากไหนได้บ้างนะครับ จริงๆอ่ะใบเลื่อยมัน drop ทุก map เกือบทุก map นะครับ ไปขุดตามป่าตามเขาอะไรแบบนี้ตามกล่องแบบนี้มันมีหมดเลยนะ แต่โอกาส drop มันก็ หนึ่งถึงสองชิ้นต่อหนึ่ง map อะครับ เนี่ย แต่ถ้าเราออกปล้นเราก็จะเจอแบบนี้ครับ เมื่อกี้ห้าหกอันใช่ไหม ลองดูนะครับ พอดีว่าไม่ค่อยได้เม้นตอบเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอ่า เดี๋ยวจะไปพยายามไปตอบในเม้นนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอตอบในคลิปก่อนนะครับ อ่านหมดนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ตอบ เสื้อพังแล้วจ้า ผมไม่ได้ปืนอ่ะ คือการที่เราจะออกมาปล้นบ้านแบบนี้ครับ แล้วหวังว่าจะให้มันคุ้มกับการที่เราทำ quest ห้า quest ไปอ่ะ ผมว่าอย่าหวังดีกว่า เพราะว่าโอกาสที่จะได้ที่จะเป็นตามที่เราหวังแบบได้ปืนสิบกระบอกยี่สิบกระบอกอะไรแบบเนี้ย โอกาสมันน้อยมากๆเลยอะเราทำแบบสนุกสนุกก็ได้ครับ เหมือนกับเหมือนกับเราเล่นเกมเนี้ยทุกคนเราก็เล่นแบบสนุกสนุกก็ได้นะ อย่าไปซีเรียสมากว่าแบบเราจะทำตรงนั้นเสร็จเมื่อไหร่ตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่นะครับ เล่นไปแบบเพลินๆก็พอทุกเกมอ่ะ จริงจังแล้วหัวจะปวดนะครับ เดี๋ยวดูนะทุกคนพอผมค้นหลังรถกระบะแบบเนี้ยได้เห็นไหมเกตจะสีแดงแล้วสีแดงคืออันตรายสุดนะครับ มันจะมีเจ้าบิ๊กวันวิ่งมานะ บอกเลยว่าอันตรายมากๆเพราะว่ามันตบแรงมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูก็ได้มา แล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งออกนอกแมปเลย มีของอะไรบ้างกล่องนี้ อืมอ้าวกล่องว่างมาแล้วนี่ไงฮึบ ตบทีสามสิบสี่หนีแล้วจ้า โอเคกลับบ้านครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ มันก็จะ มีเจ้าบิ๊กวันด้วยนะอันตรายเหมือนกันในการปล้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนสังเกตเห็นด้านบนขวามือไหมมีรูปหัวกะโหลกขึ้นมานะครับ นะเห็นไหม ก็คือเรามีโอกาสโดนปล้นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนปล้นตอนไหนเวลาใดก็ ระวังกันด้วยแต่ผมปล่อยแล้วจะปล้นก็ปล้นไปเดี๋ยวกลับไปเอา กลับไปเอาคืนก็ได้หมายถึงว่าถ้ามันทิ้งร่องรอยไว้นะแต่ถ้ามันปล้นเราไม่ทิ้งร่องรอยไว้อะ ก็คือก็มันจะเอาอะไรก็เอาไปก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ของไปแล้วกัน เฮ้ยมันไม่เอาของเลยนะเนี่ย เราให้ขยะมันจะเอาไหมเนี่ยนักจู่โจมเนี่ย เอาเสื้อผ้าพังๆไปปะ เอาไปซ่อมเอง คือเราไม่มีเวลาซ่อมนะ เอาไปดาวจานดาวเทียมไปด้วย คิดว่าตลกหรือไงเฮ้ย มันไม่เอาว่ะ เก็บก่อนเก็บก่อนลองคราฟธนูให้มันไหม คือผมคราฟธนูทีไรมันได้ทุกทีเลยนะมันเอาทุกทีเลยนะเอาธนูไปอันเดียวพอไหม เอาเก็บมาก่อน เอาธนูไปให้มันแล้วกันนะเดี๋ยว ธนูนี่ ใช้ของไม่เยอะครับ เอาเอาด้วยดูเหมือนจริงอ่ะโอเค เฮ้ยนายไม่ต้องรีบไปหรอกเดี๋ยวเรา หมุน วิทยุเรียกนายมาใหม่ จะจะได้รู้ว่า quest ในการปล้นรอบถัดไปเป็นอะไรนะ เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับสวนข้าวโพดของผมเองนี่ เอามาปลูกเล่นๆไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างที่แน่น่าจะใช้ทำอาหารได้แต่ว่าตอนเนี้ยไอเมนูอาหารผมไม่ได้ทำเพิ่มเลยว่าจะไปตกปลาเพิ่มครับหาปลาสเตอร์เจียนสักหน่อยยังไม่ได้ไปตกเลย เอามาแล้วนี่ อืม ต้องไปสู้กับเจ้าแม่มดอีกแล้วเลย ไปยกเครื่องจักรที่ปั๊มน้ำมันอ่ะโอเค สู้กับยักษ์เถื่อนห้าตัวที่ฟาร์มลำห้วย ทำไม quest รู้สึกว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่ยกเว้นไอ้ ฆ่าเจ๊แม่มดนี่แหละ แต่เราก็ไปไปสู้บ่อยแล้วนะเจ้าแม่มดนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมของไป ไม่ใช่เตรียมของสิเก็บของแล้วก็ไปที่ปั๊มน้ำมันกันครับ ไปหมุนวงล้อ วี ไอ พี นะไม่แน่ใจว่าเหลือกี่วัน อยากได้เหรียญหรือไม่ก็ปันผลครับเพราะว่าผมว่าน่าจะได้ใช้ในอนาคต แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาอะไรก็เอามาเหอะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ใช้ วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี Zone ถึงเจ็ดวันนะในการเติม หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อกี้เราเห็น quest แบบๆว่า craft กล่องพยาบาลใช่ไหม เดี๋ยวนั้นแล้วผมเอายาไว้ไหนเนี่ยแอลกอฮอล์อ๋อนี่ไงยี่สิบอัน อ๋อหมา เอาหมาไปฝากหมาไว้ เนี่ยเริ่มจะไม่มีนี่ให้เผาแล้วครับ ต้องไปขุดแร่อะไรมาเผามั่งแล้วมั้งเนี่ยนะ แร่อุยแต่แร่ทองแดงเผานานมาก ใช้ให้หมดไปก่อนดีกว่าเนาะ ใช้ของที่มีให้หมดไปก่อน เอาอาบไม่ได้ด้วย งั้นเราก็ตรงดิ่งไปที่ปั๊มน้ำมันกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะยังไม่ได้ เอานี้ไปเก็บก่อน โอ้โหยลืมเอาออก ที่แต่จริงๆที่ปั๊มน้ำมันมันมี มันมี quest กี่ที่ปั๊มน้ำมันเหมือนกันเนาะ ก็คือ ให้ไปเอาเครื่องจักรที่พังแล้วก็ต้องทำสองถึงสามวันนั่นแหละ อืม <laughs> ไม่มีที่จะเก็บแล้วทุกคนมันรกมากๆครับ อะไรที่พังก็ไม่ค่อยจะยอมทิ้งเท่าไหร่นะเนี่ย ไปลุยก่อนครับ ผมชอบอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเวลาเรามาที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย ตอนที่เรามี อ่าสามารถใช้สิทธิ์ วี ไอ พี Zone ได้ มันจะไม่เสียพลังงานในการเดินทางเลยครับ ไป ก่อนจบคลิปก็ขอปั่นสล็อต เอ้ยไม่ใช่ปั่นสล็อตสิ ปะ อ่า หมุนวงล้อโชว์ก่อนนะว่าวันนี้จะได้รางวัลอะไรนะครับ ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ จะได้ทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ เนี่ยผมเอาปืนที่ไปซ่อมคุณพระสี่วัน มา เหรียญ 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 ไม่ใช่ อ่ะ เหรียญเหมือนกันครับคนละอย่าง เหรียญม่วง โอเค ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย